สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ ข่าวดีก็คือแชมเปี้ยนมันเข้ามาแล้ว แล้วก็มีอีเวนต์ พาร์ทบรรจบ อีเวนต์พาร์ทบรรจบ ก็แจกของบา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  ภายใน 27 วัน นั่นเอง มันต้องซื้อพาร์ทป่ะวะ จะบอกนะว่ากูต้องซื้อพาร์ทใช่ไหมอ่ะ โอ้โหเฮ้ยเอ้ย ทำไมมันเอ้ยคือสี่อย่างเนี่ยมึงดูดิออฟดอกบัวโอ้โหเฮียคือ ไม่มีสิ่งที่ผมเล่นเลยนะครับสักอย่างหนึ่งเป็นดาวเฮียนี่ผมก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับเซ็งว่ะ อุตส่าห์แชมป์มาแล้วทีนะครับ skin ที่กูต้องการก็ยังไม่มาเลย แต่ไม่เป็นไรครับกูจะกดดูอย่างเงี้ยเรื่อยๆตอนนี้ผมรอ คุโรรามิผมรอแม่งมา3 เดือนได้แล้ว2 เดือนเกือบ3 เดือนได้แล้วผมรอมันมา คือผมไม่เข้าใจว่าทำไม มันเล่นตัวขนาดนั้นวะ อ่ะฮะผมวันนี้ ไปกันต่อครับผมผมจะกดแรง จนกว่าจะขึ้นอิม ไม่รู้ว่าชีวิตกูชีวิตเนี้ยกูต้องได้อิมสักครั้งนึงแหละไอ้เหี้ยจริงๆ ไป ไม่พูดเยอะนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันในเกมกันดีกว่าไป
A few moments later.
ครับผมอย่ามาดูเกมนี้กัน กระลาดกระลาด มิดด้วย
Being
Spike planted. Last player standing.
เฮียกระลาดอีกแล้วอยู่แต่กระลาดไอ้สัส โอ้ยกระลาด ไม่เข้าจริงอะ
Tripwire destroyed. Found you. My eyes are down. My ultimate is ready. I was waiting on.
Spike planted.
Give me a corpse. Give me a. Where is everyone hiding?
Last player standing.
Did you?
Trevor!
Drop in a smoke. No peeking.
หลังไอ้เหี้ย
B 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 B.
Spike planted.
มิดอะ นี่อื้อ หือ
Last player standing.
สัตว์เอ้ยเว้ย
No need to.
Nice shot.
One enemy remaining.
My ultimate is ready.
Spike down, C.
สวยโยโยโย่
Take what's used. Oh, that goes there. Yes, this should do. This goes here.
ซีสแกนซี
Slammer.
Spike down, C. One enemy remaining.
บีบี
B B B B.
Got you.
Right here. Right here. Right here.
Watch out, watch.
ตลาด
Spike planted.
ตัวนึงโลโลโล40
Backside, back.
เฮ้ยมันเอาอยู่เหรอวะ
Last player standing.
เฮ้ยเชี่ยตกใจไหมมันเอาอยู่ไอ้สัตว์ เหี้ย
Enemy spotted B.
Careful now.
Last player standing.
Huh?
Flawless.
Right close.
Cage trigger. You're nothing.
One enemy remaining.
I saw you, Scotty.
Sit long, sit long.
Stay long.
Spotted C. Spike planted.
1, 2, 3.
สวย
Get out of my way.
Reload.
One, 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 one here, one here.
เฮ้ย
Enemy
เออเอางี้ดิวะเออโอ้เจ็ดแม่ไซเฟอร์ แม่งเลิกมาโอ้โหด้วยลิสต์ปะเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อไอ้ครบครบไอ้เหี้ยอะไรครบเอ้ยครบครบครบเอ้ยเฮ้ยดีดเฮ้ยดีดดีดเฮ้ยดีดดีด เฮ้ยนะ เหี้ยครบเอ้ยมึง เอาไงเอาไงเหี้ย คันตาไหวใช่ไหมคันตา เฮ้ยสวยเจ็ด
What's it?
Cage triggered.
Heaven Arena.
Tripwire destroyed.
Reloading.
Cage triggered.
Take
Tagged.
One long, one long, one long.
Long, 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 long one. Ah, smoke.
Got you.
One enemy remaining.
สวย
CT or heaven.
โอ้โห ตายไหมเนี่ย เจ็ดขอ first kill ตัวหนึ่งงามๆเลยเจ็ด
Cutting their vision.
เอาสวยดิ เอาตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
Enemy spotted A.
เฮ้ยครบ สวยไปไปเข้าได้แล้วไอ้เหี้ย
Come, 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 see, come. Oh, no, no, no. Go back A. Go back A. Keep, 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 go A.
就退。
No, no, no.
I must wait a moment.
Go back A.
One enemy remaining.
สวย ไอ้ชินี่บ้าไอ้เหี้ยระวังนะ ประมาทไม่ได้ตัวเนี้ย
Flawless.
สวย เว้ยจริงจังปะเนี่ย เป็นโลละเลยไปนั้นนึง
No peeking.
I know exactly where.
สองตัวสองตัวเจ็บเจ็บ
One more, one more.
เจ็บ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 สวย สวยเลย
ยิง A last ยิง A.
Eh.
No peeking.
We take a window.
Not ready yet.
หัวไอ้เหี้ยตายโหง เฮ้ยครบ เออ แหม ดุยดุยไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยหน้ามืดมาเลยไอ้สัตว์
Match.
Dropping smoke.
เฮ้ยเจ้าเจ้า
Target down.
ชิบิดบิดบิดมึงไม่วางเหรอ บิด อ๋อ เชียเอ้ยชิบหาย timing กูแย่มาก
Last player standing.
คือ timing โคตรส้นตีนอะแชทเมื่อกี้จริงเมื่อกี้แบบไม่ได้เอาอะไรมาด่าแล้วอะเมื่อกี้ timing เมื่อกี้
Reloading. Blocking sight.
Cage trigger, cage trigger.
One shot, one.
Get out of my way.
Where is everyone hiding?
Last player standing.
เชี่ยเอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเพื่อน สวย เอ๊ะเยอะมากเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
I must wait a moment.
One B.
ดี
ايوه سلام عليك. Here.
Spike planted.
เฮ้ยแค่สวย
Last player standing.
Nice.
เฮ้ย หายไม่เห็นตำแหน่งแล้ว โหเลยหน้าเจนเพื่อน สวยเลยหน้า
No.
ที่เจ็ตแม่งเฟกโคตรไวเลยเมื่อกี้ นี่เฟกไวมาก แบบผมอยากแบบตื่นตัวแบบมันอะคือผมต้องแบบ กินอะไรวะ
Switching sides.
M100
Match point.
M100 เหรอ
One of my cameras is broken.
M150 เลยนะไอ้เหี้ยตาแข็งไอ้หายมือสั่นแล้วทีเนี้ยไอ้เหี้ยแม่ง ไม่ได้ reflex ดีแล้วมือสั่นไอ้เหี้ย
Just one. Go, go, go in. Just
Dropping enemy spotted C.
only one.
Cutting their vision. Cage trigger.
I come.
One enemy remaining.
Reyna killed.
ติดสี่เหี้ย
Left flank.
I can see now. Oh, no, no, no. We got you.
Squat, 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 squat.
สวย
Nice.
Aw, thought you'd try harder.
Attackers win.
โหตึงที่ผ่านเกือบแพ้ด้วยนะตอนนี้เกือบแพ้ท่านผู้ชมแต่แม่
It was sad watching you.
ง ดีแล้วที่ชนะ โอ้โห จริงจังปะไอเชี่ยบีดไอเชี่ยบีดเขียว3นะ ไอเชี่ย Cypher ฝั่งนู้นเขียว1นะครับท่านผู้ชม โอ้โห เชี่ยแม่งเจอแรงเขียวมันให้ลืมเลยนะครับไม่เป็นไร ตามมาได้ก็ดีแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชมกันจนจบนะ อย่าลืมกด sub กด Like ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมแบบ มหาศาลเลยอะจริงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้ว